หวานมาก
ทริปเขาใหญ่ สองวันหนึ่งคืน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิ้งค์ไหม วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดินแดนแห่งธรรมชาติใกล้เมืองกรุง เขาใหญ่จ๋าพี่มาละจ้า คนตื่นสายแบบเราก็มาเวลาเช็คอินไปเลยสิคะ และที่พักในทริปนี้ของเรามีชื่อว่า The Secret Cliff
Vlog ครั้งแรกที่เขาใหญ่ อันนี้วิวรอบๆที่พักเรานะ อากาศดีมาก แต่ว่าข้างนอกก็จะร้อนนิดนึง เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าไงจ๊ะ พนักงานต้อนรับหรือเปล่า ฮะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ พนักงานต้อนรับหรือเปล่า ว่าไงคะ โรงแรมเป็น pet friendly ด้วยไหนน้องหมา มีน้องหมาอยู่ที่นี่ อ่า พาไปชมหน่อยสิ ที่นี่มีอะไรดี พาไปชมหน่อย นี่ ส่วนนี้จะเป็นรถไฟตู้รถไฟนอน แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบสวนเด็กเล่น อะไรอย่างนี้ โอ้ย ของเล่น ของเล่น playground แบบย้อนวัยมากจ้ะ อ่ะเนี่ยอันนี้เพื่อนๆใครเคยเล่นมั่ง ตอนเด็กๆจำได้น่าจะสักประถม ประถมอ่ะ ได้เล่นไอตัวนี้ด้วย หมุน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 กับเพื่อน แล้วก็เวียนหัว อันนี้ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดที่เราจองไว้กี้เราเข้ามาเก็บของไปรอบหนึ่งแหละ อันนี้คือบรรยากาศข้างในห้องรถไฟนะ ก็คือจะความกว้างไม่ได้กว้างมากที่อ่านมาคือสิบ สิบห้าตารางเมตร นอนบาร์บี้ เป็นทริปเอาใจลูกสาวด้วยนะ พาลูกสาวมาเที่ยว
อันนี้ไม่ใช่ลูกหนูท่อนะ แต่เป็นลูกสาวเราเอง น้องน่ารักไหมปะที่เที่ยวแรกของเราก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใครมาเขาใหญ่แล้วไม่มาที่นี่นี่คือไม่ถึงนะ แต่น่าเสียดายวันนี้คนเยอะเพราะเป็นวันหยุดสัตว์ป่าก็เลยไม่ค่อยออกมาเลยอะซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะแก้ปัญหาด้วยการกิน ส้มตำปูปลาร้ายั่วๆจ้า หืม ส้มตำโคราชนี่มันนัวจริงๆ ไหนมาแล้วเราก็ขับรถชมวิวทะเลสาบสักหน่อย พอตกเย็นมาอากาศก็จะดีมากๆเลย ผู้คนก็จะมาเดินเล่นนั่งเล่นปิกนิกกัน จบ Day one มาเข้าสู่ Day two เวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ เริ่มเช้าวันใหม่ แวะตลาดข้างทางชิคๆกันซะหน่อย ชื่อตลาดว่า The Beatles Lot Farmer Market เราก็สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งคือน้ำดอกมะพร้าว
น้ำดอกมะพร้าวสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิมกัน
ไหนลองชิมดิ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ซึ่งตลาดนี้ก็จะขายของแนวสินค้าโอท็อปนะ
หวานมาก ตอนนี้เราอยู่ที่พรีโมเพียซ่ากำลังจะลงรถ แต่ว่าเมื่อกี้เราลองโทรถามว่าลูกสาวเราสามารถเข้าได้ไหม เขาบอกว่าเข้าได้ แต่ว่าให้อยู่ในสายจูงในกระเป๋าให้เรียบร้อยยกเว้นโซนฟาร์มที่ไม่ให้ไม่ให้เข้าไป แต่แบบ อ่ะพอยมาที่ลูกหน่อยสิ <laughs> เหมือนน้องไม่อยากไปเนาะ <laughs> น้องง่วง น้องบอกเอามาทำเอาเอาฉันมาทำอะไร ฉันง่วง ฉันไม่อยากไป ป้าลูก ไปกันเถอะ <laughs> ง่วงอะหนูง่วงอะลูกง่วงอะลูก ง่วงอะ ง่วงใช่ไหม อ๋อหน้าไม่ enjoy ไม่ happy เลยล่ะลูก ทำหน้าให้มันมันๆสิ ทำหน้าให้มันมันๆสิ
และที่นี่คือ Primo Piazza ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็น pet friendly สามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้สถาปัตยกรรมข้างในจะได้รับแรงบันดาลใจเป็นสไตล์ทัสคานีของประเทศอิตาลี
ซึ่ง
ด้านในมีหลายโซนเลยทั้งโซนเบเกอรี่
ด้าน
ร้านกาแฟ ร้านอาหาร มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดมาก สายถ่ายรูปสายทำคอนเทนต์ห้ามพลาดเลยนะ เฮ้ แถมด้านในยังมีโซนฟาร์มสัตว์เลี้ยง มีทั้งแกะ อัลปาก้า ลา แล้วก็ม้าด้วยนะ แล้วเรายังสามารถนำคูปองที่ได้จากหน้างานมาแลกเป็นอาหารเพื่อป้อนน้องๆได้ด้วย
นะ
น้องๆที่นี่ก็น่ารักทุกตัวไม่ดุแถมยัง friendly ด้วย
แงมแงมแงมมนุษย์นางงูมาป้อนอาหารฉันอีกแล้ว ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทำตัวน่ารักก็ได้กินอาหารแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้
ก่อนกลับเขาก็จะมีมุมของฝากไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจ magnet แก้วน้ำอะไรประมาณอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาอัลปาก้าที่สามารถสั่นหัวได้แบบนี้ไงล่ะ
นี้
ดึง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 เอาละไปต่อกันที่อาณาจักรยิ่งใหญ่ทอสคานา
เอา
บอกเลยที่นี่สวยงามมากๆ เหมือนจำลองเมืองอิตาลีมาไว้กลางหุบเขา ดูหอเอนปิซ่าด้านขวามือกับทางเข้านั่นสิ ด้านนอกว่าสวยแล้วไปดูด้านในสวยกว่า
โอ้
โห สวยแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยลงตัวไปหมดทั้งวิวทั้งอากาศในนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสามโซนใหญ่ๆนะ
มัน ด้าน
จะเป็นโซนที่พักอาศัย โรงแรม ร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารก็แบ่งออกเป็นหลายร้าน มีจุดให้เราเดินเล่นชมวิวเช็คอินได้หลายจุดเลยโซนนี้ก็จะเป็นโซนโรงเรือนเพาะน้องกระบองเพชรแล้วมาแวะเติมพลังที่ร้านเดลมูซิโอร้านอาหารแน่นอนก็ต้องเป็นสไตล์อิตาลีเราก็ไม่พลาดสั่งพิซซ่า
โซน หิว ร้าน เรา
และเขายังแถมขนมปังมาให้ฟรีด้วยนะ ก่อนกลับเราก็ขอเดินชมวิวอีกสักรอบนึงสุดท้ายมาจบด้วยส้มตำแม่อรชรจ้า
สุด อาหาร
อิตาเลียนมันไม่ใช่ทางขอจบด้วยส้มตำปูปลาร้าดีกว่า
น่ากินมากอ่ะตำปูปลาร้า อืม นัวนัวเลย อืม อืม
อ่า นี่แหละคือสวรรค์
ท้องอิ่มแล้วเดินทางกลับได้ ทริปนี้เป็นทริปที่ใหม่ประทับใจมากๆอีกทริปหนึ่งเลยบอกเลยว่าเป็นการมาเขาใหญ่ครั้งแรกในชีวิต
เพราะต้อง
ไม่คิดว่าจะมีที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆแบบนี้ใกล้เมืองกรุง
ต้องมาอีก
ให้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย